กิจกรรม Overflowing Favor ถึงเวลาฟาร์ม Artifact ของเราแล้วครับ Artifact คูณ สอง เจ็ด วัน ห้ามพลาดแม้แต่วันเดียว ต้องทำยังไง หาอันไหนดีไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับผมกับนี่เลย Overflowing Favor นะครับ กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลา หก วัน และก็ไม่มีเงื่อนไขในการเข้าร่วมกิจกรรมเลยครับผม กิจกรรมนี้ก็จะคล้ายๆกับ Overflowing หรือว่าคูณ สอง ในช่วงอื่นๆนะ แต่รอบนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของ Artifact นั่นเองครับ ไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะลง Artifact ของด้านไหนก็ตามก็จะได้คูณ สอง และเพื่อนๆเนี่ยจะทำได้ สาม ครั้งต่อวันนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเซตไหนดีถ้าจะหานะ ก็ต้องบอกว่าให้หาเซตใหม่ๆ รอกันได้เลยครับ อันนี้มีข่าวแอบมาบอกว่าประมาณช่วง หกจุดสาม หรือว่า patch ของโคลัมบิน่าอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะได้เจอ artifact ใหม่ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพ็คตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบเซตของแบบตัวละครในกลุ่มแรกตรงนี้นะครับ สาย buff สาย damage อะไรอย่างนี้นะ ของโคลัมบิน่าอาจจะมีเซตประจำตัวของเขาก็ได้ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่อย่างไรก็ตามครับ ตรงนี้ยังได้ใช้ในตัวของเนเฟอร์ Flins หรือว่า Lauma แถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะฟาร์มต่อสำหรับจากกลน้ำแข็งกัดนี่ครับผม dungeon ของ Nodkrai นั่นเองครับผม แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับชมกัน เพื่อนๆครับ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นี้จะมีงาน Thailand Game Show นะครับ Genshin เอ่ย Richman Shop เอ่ยเนี่ยเขาจะไปจัดบูธกันด้วย มีของรางวัลมากมายให้เพื่อนๆไปที่งานซื่อๆเนี่ยก็ไปเหมือนกันนะครับ ไปวันเสาร์ที่ สิบแปด ไปเจอกันได้ครับ เพื่อนๆเนี่ยก็เข้ามาตัวของ Dungeon Artifact ปกติเลยครับ เข้าไปตีกับ monster ปกติเลย พอเพื่อนๆเข้ามาในดันแล้วนะครับ ก็ทำการกำจัดมอนไปครับผม
Close your eyes. Observe. Be silent.
หลังจากกำจัดมอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลากดรับของรางวัล เขาจะขึ้นแบบนี้เลยครับว่าแบบคูณ สอง แบบนี้ และเขาเนี่ยสามารถให้เพื่อนๆใช้ Original สี่สิบ ได้ด้วยเพื่อรับรางวัลแบบ สอง ครั้งแบบนี้นะครับ ใช้โบนัสคูณ สอง ไปได้เลยครับ อ่า สังเกตครับว่าสิทธิ์เนี่ยจาก สาม จะเหลือ หนึ่ง เลยนะ ก็คือเราใช้ได้แค่ หกสิบ เรซินหรือว่า หกสิบ เรซินฟรีต่อวันครับ เมื่อกี้ผมใช้ไปแล้ว สี่สิบ นะครับ
Defensive mode engaged. By the frost moon of old.
Observe. Hear the dark. Be silent.
รอบนี้ก็ใช้คูณสองแบบหนึ่งครั้งนะครับสำหรับรอบที่สอง อ่าเราก็จะได้ตัวของ Artifact มาเนาะแบบเวอร์ชันคูณสองนะครับ ซึ่งกิจกรรมคูณสองแบบนี้เนี่ยเขาจะให้เพื่อนๆเฉพาะตัวของ Original Resin นะครับ แล้วก็เขาจะให้แค่ สาม ครั้งต่อวัน ไม่สามารถดองกิจกรรมไปทำในวันถัดๆไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องมาทำกัน เจ็ด วันหลังจากนี้ห้ามพลาดกันแม้แต่วันเดียวเลยครับ ปกติเนี่ยกิจกรรมพวก Overflowing เขาจะมากิจกรรมสุดท้ายเนาะ แต่ในรอบนี้เนี่ยเขามาก่อนครับ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมก่อนที่เราเนี่ยจะไป patch หกจุดหนึ่ง หรือ Luna สอง กันครับ เพื่อนๆอย่าลืมมาฟาร์มกันนะครับในแต่ละวันเก็บ หกสิบ เรซินทุกๆวันมารับ หกสิบ เรซินฟรีในกิจกรรมนี้กัน และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมนี้แล้วครับผม
Observe. Close your eyes. To dust.
ก่อนจากการขอขอบคุณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก Subscriber จากทาง YouTube หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็พี่ Flins ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.